สวัสดี วันนี้ยายไทยจะพามาชม เพิ่นพักมาเอาดินมาลง มาเกตถนนให้นะคะ ถนนที่บ้านยายไทย ฝนตกมาน้ำขังนะคะ หน่วยงาน นำดิน มาเทนะคะ แล้วก็มาเกต พายางชมเป็นดินอีหยังบ่แน่ใจนะคะ รถยายไทยออกบ่ได้เลยนะคะ มื้อเช้ารถติดลมนะคะ เอาหินคลุกมาลง นี่นะคะ เดี๋ยวมาชมกัน หลบรถกัน <laughs> เป็นอย่างหินคุกบ่ เอาหินคุกมาลงนะคะ มื้อเช้ารถออกบ่ได้เลย มื้อเช้ารถออกบ่ได้ รถมาก็มาติด เออ จังว่า นะคะ เพิ่นกำลังเกตให้ มื้อเช้ารถติดลมอยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเพิ่นสิเอามาอีกบ่
ต้องมาใส่อีกแล้วก็ได้นะ
จังว่า หินคุกบ่
เอาหินอันนี้มาปูก่อนแล้วก็เอาหินคุกมาลาดทีหลัง
โอ้ นี่เนาะค่ะ เพิ่นมาซ่อมเฮ็ดให้ เอาหินคุกมาลง นี่มื้อเช้ารถติดอยู่นี่นะคะ พาเดินชม บ่ได้ห้อยรถติดนะคะ เพิ่นมาลากรถออก ดีเด้ยายไทยไม่เอารถออกนะคะ ผู้ใดห้อยรถ ห้อยรถติด โอ้ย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 ลม <laughs> ขี้ดินหล่มขี้ดินหล่ม นี่นะคะ นี่ เป็นหลุมเลยนะคะ รถติดรถใหญ่มา เมื่อเช้านะคะ ตอนนี้เพิ่นค่อยรถเอาดินมาถมอีกนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะจบไปแค่นี้นะคะ พาชมทำถนนหนทางข้างเขาบ้านยายทัยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวจะมาถ่ายคลิปให้เบิ่งอีกรอบนะคะ